เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปสู่ยุคเริ่มแรกของการใช้โลหะมาเป็นเงินนะครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปนานมากนะครับ ถ้าเกิดนับตั้งแต่ปัจจุบันนี้นะ ย้อนกลับไปเมื่อ 5,000 ปีที่แล้ว กลับไปสู่อาณาจักรเมโสโปเตเมียนะครับ ที่จะมีกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ก็คือชาวซูเมเรียน คือในประวัติศาสตร์นะก็จะพบว่าชาวซูเมเรียนนะครับ ก็จะใช้โลหะเป็นเงินในการแลกเปลี่ยนสินค้ามาตั้งแต่ตอน 5,000 ปีที่แล้วและโลหะเริ่มแรกที่เขาใช้ก็คือแร่เงิน ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างแพร่หลายในสมัยนั้น เขาก็จะเอาโลหะนะครับมาทำเป็นก้อนเนาะ โดยการจำแนกมูลค่าของมันก็คือการใช้น้ำหนักเป็นเกณฑ์ในการวัดนั่นเอง คือเขาจะมีหน่วยวัดของเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยซิเกลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับปัจจุบันของเราก็
ประมาณ 8.3 กรัม
มินา ก็คือ 60 ซิเกล ก็จะประมาณ 500 กรัม และก็หน่วยทาเลนต์60 มีนา ก็จะประมาณ 30 กิโลกรัมนั่นเอง โดยการที่เขาวัดน้ำหนักเขาก็จะมีเครื่องวัดน้ำหนักของเขาก็คือเป็นเครื่องชั่งสมัยนั้นแหละ มันก็จะเป็นเครื่องที่ออกแบบมาง่ายมากเลย มันก็จะเป็นคาน ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถ้วยร้อยด้วยเชือก และก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นลูกตุ้มน้ำหนักที่ใช้ในการวัดน้ำหนักของโลหะเหล่านั้น โดยชาวซูเมเรียนก็จะหาโลหะมาแล้วก็หลอมให้เป็นก้อน ก็จำแนกให้มันมีมูลค่าน้ำหนักตามที่หน่วยวัดที่เขาได้กำหนดไว้นะ โลหะส่วนอื่นที่นอกจากเงินด้วยก็จะมีทองคำและก็มีทองแดง โดยทองคำก็จะมีมูลค่าที่เยอะนะเขาก็จะใช้ในงานที่มันเป็นมงคล แล้วก็ใช้ในชนชั้นสูง ส่วนทองแดงก็จะมีมูลค่าต่ำที่สุด ก็จะใช้ในมูลค่าของทั่วไปที่มันมีมูลค่าไม่เยอะมูลค่าน้อยๆ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นนะฮะของเหล่ามนุษยชาติของเราที่เริ่มใช้โลหะมาเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าถ้าทุกคนสนใจประวัติศาสตร์การเงินนะครับว่าที่ไปที่มาของเงินนั้นเป็นไปยังไงต่อติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ